ช็อต feel สุด โบอาเล็กชวนกันเต้นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง แต่เม้นสาวคนดังทำคดีพลิก ชาวเน็ตพร้อมใจกันแซวเติมเน็ตเข้ามาดูเขารักกัน เมื่อสาวฮอตโบเมลดาชวนหวานใจหนุ่มอเล็กธีรเดชมาเต้นเพลงใหม่ของตัวเองที่เพิ่งปล่อยไปอย่าง แนะนำให้เป็นแฟนเรา ซึ่งโบอาเล็กก็สาดความหวานใส่กัน โชว์ลีลาคู่แบบสุดมุ้งมิ้ง เล่นเอาสำลักความหวานกันทั้งประเทศ แต่ท่ามกลางเม้นแซวความคลั่งรักก็ต้องมีช็อต feel เบาๆกับเม้นแม่หอม ดีเจต้นหอมศกุนตลา ที่เขาบอกว่าน่าจะร้องไห้ละ อุ๊ย